สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะนะลูก
อาเจีย
สวัสดีค่ะโอ้ยเก่ง มื้อนี้พาออกมาหน้าอีกแล้วค่ะมื้อนี้พาออกมาหน้าแล้ว มาเบิ่งอัน ผัก
ปัก
เมื่อวานย้ายผักกระจอนมาปลูกเนาะค่ะเฮ็ดหนานปลูกมันหนาโพดย้ายมาปลูก เมื่อวานล่ะ มันก็บ่ทันได้ติดดีเนาะค่ะ มันยังเหี่ยวอยู่ แตะปุ่นนำ คิดว่า สิปลูกผักขาย สิปลูกผักขายพอได้ห้าได้สิบตื่มกันไปเนาะค่ะเนาะ พอได้ค่าขนมค่านมลูก พอได้หาตื่มกันไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า จักสิไปเฮ็ดงานอิหยัง ช่วงนี้ก็ช่วงเศรษฐกิจบ่ดี โควิดก็ระบาดค่ะ เฮ็ดงานก็หางานยาก อันนี้ก็หว่านอัน กำลังเกิดค่ะ กำลังเกิดใบน้อยน้อย อิหยังเกาะ ผัก ผักกะจ้อน ผักกะจ้อนฮ่องเต้เนาะค่ะเนาะ กวางตุ้งนะคะ เอิ้นกวาง กวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็อั่นผักตั้งฉ่าย ผักสลัด แม่นหมดเลยค่ะ หว่านเป็นหน้าไผหน้ามันอยู่ กำลังหว่านได้สองสามมื้อค่ะ คิดว่าสิหว่านแล้วก็พอได้ไป ไปตลาดเช้านำแม่เนาะค่ะ ยามมื้อเช้าพอได้จักห้าจักสิบแหน่ หากินนำบ้านเรานั่นล่ะค่ะ แล้วก็มันก็อีกอย่างก็ ก็มีเวลาได้เบิ่งลูกดูแลลูกนำ ได้สอนได้ ได้สอนได้อันนี้เบิ่ง ก็คิดว่าสิเฮ็ดตัวนี้ล่ะค่ะ ก็สิสู้เบิ่งจักตั้งเนาะค่ะเนาะ คันบ่เฮ็ดก็ มันก็บ่สำเร็จเนาะค่ะ คันบ่ลงมือเฮ็ดก็ได้ ก็คันมีแต่เว้าซื่อซื่อบ่ลงมือเฮ็ดจักเทื่อก็ ก็บ่ประสบผลสำเร็จเนาะค่ะ แรกแรกเราก็ลองผิดลองถูก ลองไปก่อน คันมันบ่ดีก็เปลี่ยนแบบใหม่ เปลี่ยนวิธีแบบใหม่ ปลูกแบบใหม่ ขายแบบใหม่ อันนี้ก็ผักคะน้า ผักคะน้าออกงามบ่คะผักคะน้านี่ ออกงามแรง เต็มหมดเลยผักคะน้าซองหนึ่งค่ะหว่าน มันออกได้สามใบแล้ว เดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนค่ะ แล้วก็สิย้าย ย้ายไปลงหนาน คันเอาไว้จั่งซี้ มันก็เป็นอยู่ แต่ว่ามันสิบ่ใหญ่ มันสิบ่งามเนาะค่ะ ก็อยากได้ต้นใหญ่ใหญ่งามงามอวบอวบ คนซื้อเขาก็มักต้นใหญ่ใหญ่งามงามอวบอวบ งามบ่พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ พื้นที่เราก็บ่หลาย พื้นที่ก็บ่หลายดอก ปลูกส่ำ ส่ำพื้นที่เจ้าของมีล่ะค่ะ คันดู๋คันขยันก็คือสิบ่อดตายดอกติค่ะ คือ อันนี้ก็มีแต่เบี้ยบักเขือเพิ่นหว่านสมกันหมดตัวนี้ของแม่ จักเบี้ยบักเขือเบี้ยหยัง อันนี้ก็ผักกะหล่ำกำลังงาม เอาขี้ไก่ใส่กำลังงามค่ะ ซุมนี้กำลังงาม นั่นก็บักถั่ว ก็เฮ็ดผักไปนำก็ถ่ายคลิปไปนำจั่งซี้นะคะ ก็ได้อยู่กับลูกนำก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง ขี้คร้านเข้าไปใช้ชีวิตในเมืองเนาะค่ะ คนหลายหลายวุ่นวาย นี่บ่ทันได้ บ่ได้ฉีดยาค่ะนี่ บ๊งมันลง นี่ตัวนี้คือสิบ่ห่อดอกคือนี่ ขี้ร้าย อันนี้ตัวนี้มัน มันบ่ทันได้ลง สิหาอั่นฮอร์โมนมาฉีด มันกำลังจะห่อค่ะตัวนี้ งามอยู่ซุมนี้ นี่ล่ะมีตัวนี้ล่ะบ๊งกำลังสิลง นี่ สวยอยู่ นี่สวยอยู่ค่ะ กำลังห่อ เบิ่งแหน่ค่ะ ต้นน้อยน้อยก็อยากเป็นดอก ต้นน้อยน้อยก็อยากเป็นดอก นี่ค่ะ กำลังออกนี่ นั่นก็แม่นนะ สอง นี่ก็สาม ต้นน้อยน้อยก็ฟ้าวแต่ออก แต่กี้ใบใหญ่กว่านี้ค่ะ อืม หาเฮ็ดเกษตรไปค่ะ คันใจเรา คันใจเรามักทางด้านนี้จั่งใดมันก็ต้องเฮ็ดได้อยู่แล้วล่ะค่ะ คันเราบ่ย่อท้อ คันเราบ่ขี้คร้านซักอย่าง
ผัก
หน้าผักถูกเราก็เฮ็ดหลายหลาย เฮ้ย อย่าไปดึงผักสิ คนน้อย นี่ก็ผักบัวค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกบ่อนหนึ่งเนาะค่ะ บ่อนหั้นมันงามแล้วตอนนั้น แต่ว่าบ่ทันได้พอเก็บดอกค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะอีกบ่อนหนึ่งที่ปลูกไว้ค่ะ นี่ตัวนี้กำลังงาม อันนี้ผักกวางตุ้ง อย่าไปเด็ดลูก กวางตุ้งนี่ อันนี้กำลังงาม กำลังเป็นดอกค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ บ่ บ่ได้ถือว่าหลายค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมื้อแลงสิตัดไปมัดขาย บ่หลายดอกค่ะ ไปมัดขายนำ นี่เพิ่นกำลังเสียบ กับเขียวเบิ่งลูกตัวคำสางเนี่ยพุ่น อันนี้ก็ผักชีหอมค่ะชีหอมออกงามบ่ พุยผักชีหอมออกแบบงามเลยค่ะ อืม คันถึกช่วงมีราคาเนาะค่ะเนาะโอ้คือสิบ่ทนเอาเงินดอกนี่
ผ้า
กำลังสิใหญ่เลย ผักชีหอม
นำผับ
อันนี้ก็ผัก รวม
อันนี้กระปาก อันนี้
อันนี้มีผัก ผักอะไรบ้างข้าวฟ่างรู้ไหม
นี่
อันนี้ก็มีอัน กระจ้อน
เออ
แล้วก็ผักกาดค่ะ
ประกาศ
กระจ้อนกับผักกาดสุมกันเลย นี่ล่ะหมู่บ้านก็มาเอาอัน กระจ้อนน้านี่ล่ะ
โอ้ยจีจ้า
เบิ่งลูกมันสิอันนี้ โอ้เอากระจ้อนน้านี่ล่ะค่ะออกไปอันย้ายไปปลูกแปลงใหม่เพราะว่ามันหนาแรงเมื่อวานหนากว่านี้เด้อค่ะนี่ อันลูกเอาออกไปปลูกนานใหม่เนี่ย
ปั๊มเป็นหมดแล้ว
เทิงผักกาด
ปั๊มเป็นหมดแล้ว
โอ้โอ้โอ้
อีเป็นหมด
มันหมดแล้ว นั่นก็บักแตงค่ะ
หมดแล
ผักร้วม
ว
จ้าป้าป้ากลับเป็นป้าเฮากลับ
เนอ
แล้วคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องข้าวฟ่างด้วยนะคะ สวัสดีค่ะก่อน
ตา
จ้า บ๊ายบายนะ <laughs>